อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวการเตรียมทีมฟุตบอลชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในปีหน้าและฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2564 ซึ่งจะมีโปรแกรมเก็บตัวในช่วงระหว่างวันที่ 11-15 พฤศจิกายนนี้และมีการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์จะเป็นการพบระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมไทยลีกออลสตาร์จากแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 โดยจะแจ้งเวลาในภายหลังครับ สำหรับทีมชาติไทยนำทัพโดยนิชิโนะส่วนทีมไทยลีกออลสตาร์นำทัพโดยมาโนโพกิ้งอดีตเฮดโค้ชทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่จะคัดเลือกนักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดจาก 16 สโมสรในไทยลีกมาร่วมศึกครั้งนี้ผมมองว่าก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะช่วงนี้ต่างชาติติดปัญหาโควิดกันมากในไทยลีกก็มีนักเตะต่างชาติเก่งๆหลายคนเหมือนกันเราไม่ต้องเชิญทีมต่างชาติมาแข่งเกมนี้ด้วยเพราะเสี่ยงโควิดอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นอีกเกมที่พลาดไม่ได้เลยถ้าผมทราบการถ่ายทอดสดช่องไหนผมจะเขียนข้อมูลไว้ใต้คลิปนี้นะครับหรือถ้ามีข่าวอัปเดตอื่นๆผมจะรีบแจ้งเพื่อนๆนะครับ